วันนี้เราจะไปดูดอกไม้กันครับ
วันนี้เราจะไปดูดอกไม้กันครับ ไปเดินครับ คนเยอะมากเลย วันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะ เป็นวันแรงงาน คนก็จะเยอะหน่อย ดอกไม้สวยมากเลย
จะชมทั้งหมดนี่เลย
ฟูกับม่วงแล้วก็มีเหลือง วันนี้ภารกิจของเราก็คือต้องหาสีชมพูสีม่วงอันนี้เจอแล้วสองอัน
ไม่ใช่
แล้วก็ต้องแล้วก็ต้องหาดอกสีเทาด้วย
อ่าไปเดิน
ดอกสีเทา
ดอกสีเทามีอยู่บนโลก
เดินครับเดิน
นี่ไงเรา
ไปเด็ก ๆเดินครับ
ต้องหาดอกสีเทา
เจอแล้วดอกสีเทาที่มันโดนอะเชี่ย
ปลาเต็มเลยลูก อุ้ยดูดิ ดูดิ ดูดิ
มารวมกันเป็นกลุ่มก้อนเลย
ใช่
บอกแล้วว่ามีสัตว์อยู่ที่นี่ หรือว่าจะมีสัตว์อีกหลายชนิดอยู่แถวนี้
โอ้ไหนอาหารปลา
ปลาเต็มไปหมดเลย
ฝั่งนี้ก็มีเยอะโหทำไมมันรู้เร็วจังว่าอาหารมา
เยอะไหม
ทำไมปลามันยังไม่หิวมาทำไมปลามันยังไม่อิ่มข้าวอ่ะ
ปลาเยอะไงลูก แย่งกันกิน
เหรอเราชีวิตเรา
อู้สวยมากเลย สวยไหมลูก ข้างบนมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นไปดู
ถ่ายรูปกับอะไรนะ น้ำตก ตรงเนี้ยเหรอ สวยจัง จะถ่ายรูปตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคนะ ครับ
อุ้ยหนูพวกไอ้น้ำนะ
มันคือไอ้น้ำ
ไม่นกไม่นกบอกว่าอันตรายเหรอ
ครับ
คนนี้อันตรายนะ
ไม่อันตรายครับ แต่เขาไม่ให้ลงครับ
เพราะว่าอะไร
เอาไว้ให้คนมาเที่ยวชมไม่ได้ให้คนไปโดดเล่นน้ำลูก
อุ้ย โห สวยมากเลย มีไอด้วย
สวยไหมลูก
ใช่ครับมันสวย แล้วมันก็มีไอด้วย
ระวังตกนะ
สวัสดี
สวัสดี ฉันมาเที่ยวนะ
เห็นไหมเข้านะ ยินดีด้วยบ๊ายบายนะ
สวยไหม
สวย วันนี้เราจะมาชมสวนกันครับ
มาชมสวนกันครับ
สวยมาก
ดอกไม้สวยไหม สวยครับ
น้ำเป็นโรคกันได้เนี่ยโรคกันเสียนทอง
ไปไหนอีนี้เรามาแล้วไง
ที่ประเทศเกาหลีใต้มีที่เพาะปลูกด้วย
ใช่ไป
แต่เกาหลีเหนือเขาบอกว่าไม่มีที่เพาะปลูกค่ะเพราะมีแต่เขานะ
เดิน มี อืม
ข้าวสวยนะ
วิอะไรอ่ะ
หืม
อะไรร้องอ่ะ
อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ข้างเลย
ตัวหมีอูเต็มเลยลูก สองตัวนุ่น
사육자가
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ เล่นน้ำหมีเล่นน้ำหมีมันร้อนไงลูกมันเล่นน้ำหมีเล่นน้ำ
นะ
มันจุ่มน้ำมันจุ่มกินน้ำ
อันนี้แพะนี่ลูก แพะแพะ เรียกสิแม่
ดา
ดามาซาซึม แปลว่ากวาง
ดามาซาซึ
พูดสิ ดามาซาซึม
ดามาซาซึ
แปลว่า
แพะ
กวาง กวาง
มากกว่าทำไมมันเหมือนแพะอะ
มันเหมือนแพะเหรอลูก เขามันไปไหนอะ
ไหน
นั่นไง เหมือนจิงโจ้เลย
ตัวอะไร
ฮะ
ตัวอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นแพะหรือเปล่าอะกระรอก
จริงเหรอ
กระดัง
ไอ้กระรอกกระรอก
กระดังกวทานจิวเก
가자.
다시 다 시
이제 곰 보러 가자.
다시 움직이고 있어
어, 이제 곰 보러 가자.
เหนื่อยแล้วครับ เดินเหนื่อยแล้ว ขอนั่งแป๊บหนึ่ง พูดสิ <laughs> ดูหน้าดูหน้า ขอนั่งแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว อากาศดีมากเลย ดูสิเนี่ย อากาศดีมากๆเลย
แครอทลูก
นี่หาอะไรเหรอ
นี่นี่โยนใส่ป่านี่ไงเนี่ยเนี่ยแครอทครับแครอทโยนใส่นี่เราโยนใส่ไม้เราอัพเออรอรอมันก่อนสิ รอก่อนโยนใส่ดีๆโยนใส่ดีๆเอาโยนไปโยนไปให้มัน
อ้ำ
เออนี่
อุ้ยดูมันนั่งกินดิ
มี
คนขี้เกียจมันนั่งกิน
พี่น้องอันนี้เยี่ยวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เยี่ยวลูกน้ำ ดูเขาโยนอาหารให้มันกิน หมีใหญ่หมีควายลูก <laughs> โอ้เต็มเลยด้านล่าง ดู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 อ้ำแล้วไม่กินด้วยนะถ้าตกอ่ะไม่กินอยู่กินอยู่ ดูดูดูทำหน้าทำตา
หมามันหมีมันทำอะไรกัน
หมีต่อสู้กัน หมีเขาเล่นกันลูก
ดูถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ถ่ายไว้แล้วครับ
ฮะ น่ารักจังเลย
น่ารักไหม
น่ารัก
โอ้ดูมันน้อยว่าดูมันยกมือ
ดูดูมันยกมือสิเนี่ย
โอ้ยมีเกาด้วย
อันนั้นน่าจะเป็นแม่พูดแน่เลย
แม่พูดเหรอลูก
แม่พูด
ดูดูไม่บายด้วยอ้าวิน่ารักอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายภูมินบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่มีอะไรมาให้มันแล้วอ่ะ
ทำไมน้องตัวนี้นั่งอยู่เนี่ย
ขี้เกียจไงลูกหมีขี้เกียจแล้วหมีเลยนั่งหมีเหนื่อย ดูบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้วเดินมาแล้ว น้องหมี ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยกมือ บอกว่าโยนมาทางนี้ว่ะโยนมาทางนี้ ไอ้พวกเนี่ยตัวนั้นอะมึง
เฮ้ย
นี่เลยขี้เกียจอย่านอนกินเนี่ย
บอก
ไอ้สองตัวนั้นก็ไม่เอาอะไรเลย
เออไอสองตอนนั้นเล่นกันอย่างเดียวเลย
อันนั้นน่าจะเด็กเนาะ
อืม
อันนี้ก็นั่งสมาธิกินเลยเนี่ยอันนี้อะตอนนั้นอะพี่นก
ดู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  ดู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  โยนมาทางนี้ประมาณเนี้ยนะ
แล้วตัวนั้นดูดิ
อืม
มันเหอหรือว่า
ตัวนั้นน่าเออเลยมากดูดูดู
เหมือนแม่พูดเลยอ่ะ
เหมือนแม่พูดเลยลูกฉันพูดตามเธอ
โอ้อันนี้ตัวมึงนั่นน่ะตัวนั้นดาดาดาออฟโซออฟโซ
มันฉลาดอยู่ตัวเดียวแหมมันกวักมือเรียกเอาดิ
เออ ตัวอื่นเขาก็เล่นกันแล้วดูตัวนี้ดิ
ตัวนั้นตัวขี้เกียจนี่นั่งไอ้นี่อย่างเดียวเลยนะไม่ไปไหนไม่ทำอะไรเลย
ดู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 มองมาอีกแล้วมองมาอีกแล้ว
มันคัน
มันคันลูกมันคัน ดูดูอีตัวนี้ฉลาดนะเนี่ย
โอป้า 봐봐, 많이 귀여워.
แม่นกครับ
ครับ
ตอนที่หนูเล่นน้ำอยู่อ่ะตอนนั้นอ่ะ
이, 이 거 많이 귀 여워.
มือมันไม่เหี่ยวเลย
예.
หรอดู
ไม่เหี่ยวเลย
ดูดูดูหนูดูมันดิ ดูดูมันดิ
여 봐봐, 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 손 봐봐.
มีเกานะ
아까 그냥 어때요?
กลับย่างกลับย่าง
팔이 사람 똑같아.
เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้ว
เล่นน้ำแล้ว
เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้ว
น้ำมันสกปรก น้องมันเล่นได้เหรอ
อย่าเอาปากไปคาบไอ้นี่นะลูก
น้องเล่นได้เหรอแม่นก
เล่นได้
มันเป็นน้ำสกปรกนะ
เอ้าหมีเป็นไรไปไม่ใช่คน
อ้าว
นกยูงสวยมากเลยครับ
มันเหมือนตาของมันเลยอะ
อุ้ยสวยอ่ะ
แม่นกครับ
ครับ
มันมีหลายตา
มันไม่ใช่ตา มันลูกขนปีกมัน
อะแล้วทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวเขาจะหุบแล้วจะหุบแล้วจะหุบแล้ว
이제 그만 봐요. 이제 그만 봐요.